เกม Toca Life กัน โอเคค่ะ โอ้โห อ๋อ อันนี้บวก อันนี้ได้เราจะไปที่บ้านกันนะคะ เขาชอบ อันนี้ ของที่เขาชอบก็คือสัตว์เลี้ยง ฮ่า นี่ ชามาเร็ว ค่ะ นี่ อะไรพูดดังเหลือเกิน ฮ่าฮ่า ถ่ายรูปกันมาครับพี่ได้ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ แม่ถ่ายรูปด้วยกัน ดูภาพคนนี้สิคะ คนนี้คือพี่เหมียวเหมียว ใช่เขาชื่อพี่เหมียวเหมียวใช่ไหม ใช่ พี่ดูสิรูปที่หนูถ่ายพี่เหมียวเหมียวอ๋อใช่จ้ะ เก็บเอาไว้เลย ลูกเล่นของเล่นไหม แม่ค่ะแม่ แม่คะ เล่นเกมกันไหมคะ Animal Crossing ได้จ้ะลูก นี่ Animal Crossing ด่านไหนก็ได้ค่ะ โอเค Animal Crossing นี่เธอ ฮะ หิวไหม เดี๋ยวพี่เขาจะทำอาหาร ดีเลย นี่เธอ ซาร่าเธอจะทำไหม ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปหาตู้ คุณป้าคะออกไปก่อนได้ไหมคะ
โอ้จ้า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  นั่งตรงนี้นะโอ้โอ้ลูกมามามา
กินอะไรอ่ะ เฮ้ยมะเขือเทศใครมาไว้ที่นี่เนี่ย ไม่รู้ Just planting the tree อยากลองชิมเมล็ด นี่เด็กๆอยากกินเมล็ดนี่เปล่าน้องๆเมล็ดมะเขือเทศ โหพี่ขาวคนนอนกันดังเลยอ่ะนะ นี่ปิดตู้เย็นด้วยนะค่ะ หมดถุงแล้วพี่ เด็กๆมาดูเร็ว เฮ้ยซาร่ามัวแต่นอนอยู่นั่นแหละ ตื่นแล้วซาร่าเธอเผลอเบอร์ออก ขอบคุณ มาดูสิ เมล็ดพวกนี้เราจะเอามาปลูกกัน ทุกคนจะได้1 เม็ด เอ้ยพวกเราจะได้ทีละ1 เม็ดกันนะห้ามกินนะพวกเราก็กินได้ ส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมกิน ตรงเมล็ด เราจะมาปลูกกันนะนี่มะเขือเทศตอนที่เราเด็ดมาแล้ว สุกเรียบร้อย เห็นไหม นี่คือมะเขือเทศที่เรามาปลูกกันเสร็จแล้วโหหนูอยากเห็นมะเขือเทศอย่างนี้จัง นี่เดี๋ยวพี่ไปบอกก่อน แล้วพี่ไปหยิบตะกร้า สีแดง ไม่นะมันกระทะ นี่เด็กๆต้องเอาของมาล้างอีกเหรอเนี่ย ทำไมไม่ล้างเองเนี่ยเต็มซิงค์หมดแล้ว ขอโทษค่ะพี่ บุ โอ้ยที่เต็มจัง เด็กๆ ไม่ล้างจานกันเองเลย นี่แหละเอาตะกร้ามา นี่ได้มะเขือเทศแล้วเอาใส่ในนี้โอเคไหมมาแล้วพี่สอนเริ่มแรก นี่คือกระถางต้นไม้นะจ๊ะ เอาเมล็ดหนึ่งเมล็ดใส่เข้าไป และเสร็จแล้วใช้น้ำรดต้นไม้ ไหม ชะดาเห็นไหมจ้าเด็กๆแล้วเราก็เก็บเด็ด มันสุกแล้วด้วยมา สุกอร่อยเรียบร้อยมา ใส่ในตะกร้าเลยจ้ะเด็กๆนี่ลองชิมก่อนมันความหวานอร่อยมาก เหรอคะ ใช่จ้ะ อร่อยจังเลย อ่ะนี่เราก็เก็บใส่นะ หวานเปรี้ยวๆใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ อ่ะใครอยากเริ่มก่อน หนู อ่ะ ให้เพื่อนๆดูเลย อันนี้เอาเมล็ดใส่เข้าไป เทน้ำ รดน้ำต้นไม้ ดีจังเลยค่ะ อือหือ ดีแล้วใช่ไหมบอกแล้ว หนูอยาก อันสุดท้ายให้พี่ทำได้ไหมคะได้จ้ะได้จ้ะมีเมล็ดอยู่เม็ดสุดท้ายให้ พี่ปลูกดอกไม้ได้ไหมคะ พี่ไม่ได้ยินเสียงตะโกน พูดดังๆหน่อยพี่คะ ปลูกดอกไม้ได้ไหมคะ ได้ นี่เด็กๆอาบน้ำกันยังอ่ะ หนูยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะ พี่ก็ยังเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน ตอนไหนล่ะคะ เดี๋ยวตอนปลูกมะเขือเทศเสร็จพี่ก็อาบแล้ว แต่ผม รดน้ำ แล้วทาดา เมล็ดที่เหลือกินได้นะ นะ พี่กินเอง พี่กิน พี่กิน อ่ะเด็กๆเสร็จแล้วเอาไปล้างนะ เดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำ ค่ะ ค่ะอาบน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย ไปอาบน้ำก่อนอี อะไรเนี่ยอึเหรออิว วันนี้จะใช้ผ้าเช็ดตัว โอ เคอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อโอเค อาบน้ำ จะฟอกสบู่สระผม ลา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 อาบน้ำไปอาบน้ำมา J A B C D E F G ลาลาลา นี่ เฮ้ย เล่นเกมกันไหม โอ้เล่นไม่เป็นจะลูก นี่ เล่นก่อน โอ้ ลูกเอ้ย นี่ กินน้ำชาไหม ได้หนึ่งแก้วนะ เสร็จแล้ว นิดหนึ่งปุ๊บปุ๊บ บายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย